นะเมื่อเช้า เรา สวดบท สวดพระสูตรนะอสุตวาสูตร อสุตวานี่แปลว่า ผู้ไม่ได้ศึกษาหรือผู้ไร้การศึกษานะ นะ แต่สำนวนที่ท่านจะใช้อยู่เป็นประจำก็คือ ปุถุปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนะ หรือปุถุชนผู้ไม่ได้ศึกษาผู้ไม่เคยได้ยินได้ฟังนะ นะ นี่บางสำนวนท่านก็จะใช้คำว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว นะหรืออริยสาวกผู้ได้ศึกษาแล้วเนี่ยนะ สำนวนจะต่างกันอย่างนี้ นะ ปุถุชนในหมายถึง นะคนที่มีจิตใจหยาบกระด้างนะด้วยอำนาจของ โลภะโทสะโมหะเนี่ย แล้วแถมไม่ได้ศึกษาด้วยอีกต่างหากเนี่ยนะอันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะพระเจ้าทรงเปรียบเทียบว่า คนที่ไม่ยึดถือในร่างกายว่า นะเป็นของเราเนี่ย ก็มีอยู่นะแม้จะไม่ได้ ศึกษาไม่ได้สดับมาก่อนเนี่ยนะไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ รู้เรื่องของศีลสมาธิปัญญาอะไรพวกนี้มาก่อนเนี่ยนะ นะ แต่ที่จะไม่ยึดถือจิตนั้นไม่มีเลย นะถ้าพูดโดยสรุปก็มีอยู่แค่นี้นะ นะแล้วพระเจ้ายกตัวอย่างเปรียบเทียบว่า จิตบ้าง หทัยบ้างมโนบ้างหรือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนะ อ่า เรียกได้หลายอย่างนะบางทีแล้วปัณฑระก็มีนะใช้ ใช้ศัพท์ เป็นศัพท์ที่เป็น ไวยพจน์หรือศัพท์ที่ใช้แทนกันได้เนี่ยนะ นะ จิตนี่เกิดต่อเนื่องกันอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเกิดดับเกิดดับเหมือนลิงที่เกาะ กิ่งไม้โหนจากกิ่งไม้นี่ไปกิ่งไม้โน้นอยู่ตลอดเวลา นะแต่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ยึดถือจิตว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่นั่นแหละ นะส่วนร่างกายนี้ บางทีตั้งอยู่ ห้าปีบ้างสิบปีบ้างร้อยปีบ้างแต่บางทีก็ นะไม่ได้ยึดถือ แบบนั้นเพราะรู้สึกหรือเห็นได้ชัดว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันเสื่อมไปเรื่อยๆนะมันโตขึ้นแล้วมันก็เริ่มแก่ลงอะไรเงี้ย นะ แต่จิตนี่เกิดดับอยู่ตลอดเวลามองไม่เห็น นะ คนไม่เคยฝึกจิตนี่ ก็เลยไม่รู้ว่าที่จริงแล้วจิตเองก็เกิดดับนะเราก็จะมีความรู้สึกว่า เหมือนมีเราอยู่ภายในเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ร่างกายแก่แล้วในใจก็ยังรู้สึกเป็นเด็กๆอยู่นี่แหละเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นี่นะ นะไม่รู้สึกว่าตัวเองจะตายเอาง่ายๆนะ ยังรู้สึกว่ายังจะอยู่อีกต่อไปยาวนานอย่างนั้นนะ นะทั้งที่ก็รู้กันอยู่ทุกคนว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุดอยู่แล้วล่ะ เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ นะ คนที่ไม่ได้สดับนี่นะ คงจะต้องหันมาสดับมั้งแล้ว นะ แต่นี้ไอ้คำว่าสดับสดับหรือการได้ยินได้ฟังเนี่ยไม่ได้แค่ นะการศึกษาในแบบพุทธเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องไว้นั่งอ่าน หรือนั่งฟังนะ นะ แต่มันหมายถึงว่าการต้องฝึกฝน ตัวเอง ด้วยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ นะทีนี้พอได้ฝึกฝนตัวเองเนี่ยมันจะเริ่มเห็น ถึงความเกิดความดับของกายของใจชัดเจนขึ้น นะพอมันเริ่มเห็นความเกิดดับอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆ นะมันก็จะทำให้เกิดความตระหนักขึ้นมาว่าแท้จริงแล้วชีวิต นี้เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ นะเพราะฉะนั้น ในพระสูตรเนี้ยซึ่งเรายังไม่ได้สวดกันพระพุทธเจ้าก็จงจะทรงตรัสตรัสสรุปด้วย บทของ ปฏิจจสมุปบาท นะ ว่าที่จริงแล้วในชีวิตมันเกิดดับ แล้วก็อิงอาศัยเหตุปัจจัย อิงอาศัยกันและกันอยู่ตลอดเวลาเพราะมีสิ่งนี้ยังมีสิ่งนี้ พอมีเหตุอย่างนี้จึงมีผลอย่างนี้ตามมาอย่างนี้นะ นะ พระสูตรในลักษณะอย่างนี้จะมีเยอะมากนะ นะสำนวนที่ใช้คำว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ นะอาจจะมียกตัวอย่างอย่างอื่น แทน คำว่า จิตเหมือนลิงที่โหนกิ่งไม้อะไรเงี้ยนะ นะแล้วก็ทรงตรัสสรุปด้วยบทปฏิจจสมุปบาท เยอะแยะไปหมดนะบางทีก็ตรัสทรงตรัสเรื่องของกรรม นะอย่างเช่น มีคำถามว่า คนที่ทำกรรมดีตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์คนที่ทำกรรมชั่วตายแล้วจะตกนรกใช่ไหม นะพระเจ้าจะไม่ทรงตรัสตอบ นะเพราะเหตุว่า นั้นไม่ได้เกิดตายอยู่แค่ชาติเดียวนะ นะกรรมดีกรรมชั่วก็ไม่ได้เพิ่งจะทำกันอยู่ชาติเดียวนี้นะ นะบางคนอาจจะทำกรรมดีในชาตินี้แต่กรรมชั่วในอดีต อาจจะส่งผล นะทำดีอาจจะตกนรกก็ได้นะทำชั่วอาจจะขึ้นสวรรค์ก็ได้นะเอาแน่ไม่ได้มันอยู่ที่ว่า นะวิถีจิตสุดท้ายก่อนที่จะตายนั้นสภาพจิตเราเป็นยังไงเป็นต้น นะแล้วในสุดพระเจ้าก็จะทรงตรัสสรุป ด้วยบทของปฏิจจสมุปบาทเหมือนกัน นะจะมีอยู่เยอะแยะหลายพระสูตรมาก อันถ้าเราไปศึกษาเรียนรู้ก็จะเห็น นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า นะไม่ว่าเราจะ ฝึกฝนตัวเองด้วยวิธีการแบบไหนอยู่ก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา นะ นี่ถ้าปัญญามันยังไม่เข้าไปเห็นความเกิดดับของรูปของนามเนี่ยนะ ไอ้คำว่าเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับอยู่ทุกขณะจิตนะไม่ใช่ไปนั่งคิดเอานะ หลายคนพอนั่งสมาธิสักหน่อยก็ไปคิดเอาเองว่าเห็นความเกิดดับ ถ้ามันเห็นความเกิดดับจริงนะมันเห็นชัดมากมัน นะโดยที่ไม่ต้องไปถามใครแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันเกิดมันดับไหม นะมันรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะมันอย่างชัดเจนถี่ยิบอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอด เวลาอยู่เงี้ยนะฮะ นะถ้าไม่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย นะมันเชื่อเองนะเรื่องของ กรรมและผลแห่งกรรม เรื่องของนรกสวรรค์อะไรพวกนี้นะ นะเรื่องพวกนี้มันเชื่อเอง นะ แล้วก็สิ่งที่จะตามมาก็คือความไม่ประมาทมัวเมา ในชีวิตความไม่กลัวตายอะไรพวกนี้มันจะจะเกิดขึ้นเองเพราะเห็นแล้วว่าแท้จริงนี้ ร่างกายนี่ก็เกิดดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน นะพูดง่ายๆคือมีแล้วก็ไม่มีเกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างเงี้ยอยู่ทุกขณะ นะไม่ต้องพูดถึงจิตซึ่งเกิดดับเร็วนั้นอีก นะเกิดดับเกิดดับอยู่ทุกขณะนะอันนี้เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว นะ งั้นพอเข้าไปสังเกตเห็นอย่างเนี้ยอยู่บ่อยๆเข้าเนี่ย นะมันแปลว่าในขณะนั้นเราได้เรียนรู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาทด้วย อาจจะไม่รู้จักชื่อของปฏิจจสมุปบาทสักตัวมีอะไรบ้าง อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาสังขารปัจจยาวิญญาณังอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรพวกนี้มาก่อนเลยก็ตามก็ไม่ได้สำคัญ นะ นะเพราะว่าจิตได้เห็นการทำงานหรือเห็นกระบวนการของธรรมชาติที่ มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับของมันอยู่โดยปกติอยู่แล้ว มันเข้าใจของมันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่รู้จักชื่อ ตามหลักของปริยัติแค่นั้นเอง นะ หรืออย่างน้อยก็ จิตก็เข้าใจในเรื่องของไตรลักษณ์แล้วนะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย นะมันจะเข้าใจขึ้นมาเอง นะ แล้วแต่ระดับของปัญญาของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันไปนะ ทีนี้คนที่ มีการศึกษาเรื่องของปริยัติมาบ้างก็อาจจะ สามารถเปรียบเทียบได้กับปริยัติที่ศึกษามาว่า นะไอ้สภาวะที่มันเกิดอยู่ภายในนี่มันคืออะไรไอ้คำว่าสามารถเปรียบเทียบได้ก็มันแปลว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาจจะคิดเองเออเองก็ได้นะ นะอาจจะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น นะพอเราได้เรียนรู้มาก็เลยเอาไปเทียบเคียงนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆก็ได้อย่างเงี้ยนะ นะ จนกระทั่งว่าพอมัน ได้ เกิดการสดับอย่างเงี้ยบ่อยเข้าบ่อยเข้านะเกิดการศึกษาเรียนรู้บ่อยเข้าบ่อยเข้า มันจะค่อยเห็นภาพชัดขึ้นมาเองแจ่มแจ้งขึ้นมาเองว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันใช่ไหม นะแล้วที่สำคัญก็คือ นะ มันใช่หรือไม่ใช่ ชื่อเรียกมันจะตรงไอ้ที่เราเรียนปริยัติมาหรือไม่ ไม่ได้สำคัญแล้วมันสำคัญตรงที่ว่ามันจะรู้สึกได้เองว่าจิตมันปล่อยวาง นะจิตปล่อยวางความยึดถือว่ากายเป็นเราจิตเป็นเราอะไรพวกนี้ นะไปเรื่อยๆเองโดยธรรมชาติของมัน นะ มันก็ค่อยๆทำความเข้าใจ นะในสิ่งที่เราสวดกันเนี่ย นะอย่าสวดกันเรื่อยเปื่อย นะเป็นนกแก้วนกขุนทองโดยเฉพาะ นะหนังสือธรรมทานที่เราใช้สวดเนี่ย มันทุกบทนี่เราไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยนะ นะยกเว้นบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแค่นั้นเอง นะนอกจากนั้นนะไม่คุ้นสักบทเนี่ยพอไม่คุ้นสักบทเนี่ยมันจะทำให้เรากลับมาอยู่กับคำสวดบทสวดได้ง่ายขึ้น นะก็พิจารณาเพื่อก่อให้เกิดปัญญา แม้จะเป็นเพียงแค่ สุตตมยปัญญา หรือจินตามยปัญญาก็ยังดีกว่าไม่มีปัญญาเลยสักเรื่องเลยนะฮะ นะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าค่านิยมของสังคมไทยเราเนี่ย นะในสมัยโบราณเนี่ยอาจจะมีค่านิยมว่า นะทำบุญเพื่อจะได้ไปสวรรค์ นะ หรือนั่งสมาธิ นะก็เพื่อที่จะได้ถึงมรรคผลนิพพานเนี่ยสมัยตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนี่ยความเชื่อเรื่องพวกนี้มีอยู่ ก็จะเห็นว่า ในสมัยโบราณเนี่ย นะ พระมหากษัตริย์หลายองค์ในสมัยสุโขทัยละ นะ ก็ทรงปรารถนาพุทธภูมิเอาไว้นะ นะแปลว่าสมัยก่อนนั้นมีความเชื่อในเรื่องของมรรคผลนิพพานอยู่ อย่างชัดเจนนะแม้กระทั่งสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามเหล่านี้ ก็ยังเห็นว่า นะ ท่านปรารถนาพุทธภูมิกันทั้งนั้นนะในสมัยรัตนโกสินทร์นะ จนมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยความเชื่อเรื่องของมรรคผลนิพพานจางคลายไปเพราะว่า นะ ท่านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ นะ รู้ภาษาฝรั่ง พอได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ นะความเชื่อเรื่องพวกนี้ก็เริ่มหายไป นะและที่สำคัญคือเมื่อท่านเป็น นะผู้นำในบ้านในเมืองเนี่ยเวลาท่านตรัสอะไรหรือท่านเขียนอะไรนะ คนก็ฟัง นะแม้กระทั่งพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส นะ ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาสงฆ์ ในสมัยการที่ห้าเองนะท่านก็ไม่ได้เชื่อเรื่องของมรรคผลนิพพาน นะเพราะฉะนั้นคนยุคต่อมาจึงทำบุญเพื่อให้ได้ไปสวรรค์กันไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ต้องการที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมกัน ไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะไปมรรคผลนิพพานเพราะมีความรู้สึกว่ามรรคผลนิพพานนี่ไม่มีอยู่ต่อไปแล้ว หมดยุคของการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะเรื่องนั้นผู้ที่บุกเบิกเรื่องนี้ กลับมาใหม่ก็คือหลวงพ่อพุทธทาสนะ นะ แปลว่ามันหายไปหลายรัชราชสมัยมากนะสมัยนั้นสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะว่าพุทธทาสอยู่ในยุคของรัชกาลที่เก้า นะเริ่มมี การพูดถึงนิพพาน ระหว่างวัน นิพพานชิมลองนิพพานชั่วคราวอะไรพวกนี้มากขึ้น นะกล่าวถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานด้วยมาก นะ พอหลังจากนั้นมาก็ หลวงพ่อปอประยุตโต นะ ตั้งแต่หรือตั้งแต่ถ้าเป็นสายวัดป่าก็ตั้งแต่ยุคหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาเป็นต้นมาเนี่ยนะปฐมาจารย์ในสายของกรรมฐาน นะก็ กล่าวถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานกัน มากขึ้นมากขึ้น นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจว่า นะสังคมเรายุคนี้ก็หันมาสนใจว่าไอ้ที่เราทำบุญอยู่เนี่ย ไม่ใช่ทำบุญเพื่อที่จะนะเอาแค่ ขึ้นสวรรค์หรือลงหรือเพื่อที่ให้พ้นจากนรกเท่านั้นแต่ว่าการทำบุญนั้นเป็นไปเพื่อ นะที่จะทำให้ถึงมรรคผลนิพพานแล้วเมื่อก่อนเราจะมีสำนวนว่า นิพพานปัจจโยโหตุ หรือหรืออาสวัคยาวหังโหตุนี่คือคำ ปรารถนา นะ ทีนี้มาช่วงหลังๆวันนี้ก็เริ่มมีอะไรเพี้ยนๆตามมาเยอะนะฮะคำปรารถนาเยอะแยะมากมายมหาศาลยืดยาว นะ ขอให้ได้นู่นได้นี่เยอะแยะไม่หมดเลย นะแต่ถ้าเราดูจาก ในพระไตรปิฎกจริงพระเจ้าก็ทรงให้เราได้ปรารถนา นะถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานแต่ไม่ใช่แค่ปรารถนาเฉยนะ นะก็ต้องลงมือทำด้วยสร้างเหตุด้วย นะเพราะในการที่จะสร้างเหตุก็คือนี่แหละเรื่องของการ เป็นผู้ได้สดับ นะเป็นสุตวาบุคคล นะเป็นผู้ที่ได้สดับ เป็นผู้ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง นะอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งสามารถสัมผัสกับ ธรรมะที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้ทั้งในระดับของจริยธรรม นะคือเรื่องของทานเรื่องของศีลเนี่ยนะ นะและในระดับของปรมัตถธรรมคือเรื่องของการเจริญภาวนา นะทั้งสมถะและวิปัสสนาเนี่ยอันนี้ นะต้องทำความเข้าใจ นะให้มันแจ่มแจ้งขึ้นมาในใจให้ได้นะไม่งั้นเราก็จะนะ ทำดีแล้วก็ติดดีกันอยู่แค่นั้นนะ ทำบุญแล้วก็แบกบุญกันอยู่แค่นั้น นะหรือว่า นั่งสมาธิแล้วก็ไปก่อให้เกิดทิฏฐิมานะครอบงำจิตตัวเองอยู่อย่างนั้น นะโดยเฉพาะถ้าใครถ้ามีสภาวะดีๆอย่างเงี้ยนะ พอมีความสงบพอมีสภาวะแปลกๆขึ้นมาคิดว่า นะตัวเองใกล้จะบรรลุแล้วตัวเองดีกว่าคนอื่นเขา หรือพอรักษาศีลเคร่งครัดกับคนอื่นก็เกิดมานะทิฏฐิว่าเราดีกว่าคนโน้นดีกว่าคนนี้ นะเกิดการเทียบเคียงกับคนอื่นนะอาการอย่างนี้คืออาการของมานะที่มันทำงานอยู่ นะแทนที่ ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญานั้นจะเป็นไปเพื่อ ขัดเกลาตัวเองกับกลายเป็นการไปพอกเพิ่ม นะตัณหามานะทิฏฐิแก่ตัวเองมากขึ้นอย่างนี้ก็ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่นะ นะเพราะฉะนั้นก็ ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะเวลาเราสวดมนต์กันนะ เอาละเดี๋ยวเราสวดกันต่อนะ